ยิ้มไหว้ทักทาย สมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้พระมหานำเอา พระสมเด็จวัดระฆัง เรียกว่า พิมพ์ฐานแซม เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับ พิมพ์ฐานแซม ที่โด่งดัง เป็นพิมพ์ฐานแซมในยุคต้นๆนะเพื่อนๆ อันที่จริง พื้น ขอบด้านล่างท่านเนี่ย สองข้างเนี่ย จะแคบลงนะเพื่อนๆ จะแคบลง แต่ถ้าเราดู โดยกายภาพ ท่านก็จะใหญ่ดูลักษณะเหมือนกับท่านใหญ่เสมอกันทั้งสี่มุมนะเพื่อนๆ แต่สัมผัสส่องดูจริงๆนะ ท่านจะแคบลงอย่างเป็นธรรมชาตินะ ไม่ใช่แคบ ลึก จน น่าผิดสังเกต แต่ว่าการแคบลงท่านเนี่ยแคบลงอย่างเป็นธรรมชาตินะครับ ดูซุ้มระฆังหรือซุ้มเรือนแก้วท่านนะ เรียกว่าเป็นพิมพ์ใหญ่โยเลยนะทีเดียว โดยเฉพาะความคลาสสิกของแบบโบราณ ยุคต้นๆนะครับเนี่ยเพื่อนๆดู ขอบ เรียกว่าเส้นบังคับพิมพ์ เส้นขอบกระจกหรือว่าเส้นวาสนาเนี่ยเห็นไหมครับเพื่อนๆชัดเจนนะครับ เราดูด้านข้าง ท่านก็จะยิงยาวลงมาเลยนะ บล็อกโบราณบล็อกชาวบ้านนี่ก็จะ ประมาณนี้นะครับ ไม่สวยเหมือนของช่างหลวง เห็นไหมเพื่อนๆถ้าเราดู จับดูดีๆเราจะรู้เลยนะครับ ช่วงล่างของท่านเนี่ยจะแคบลง ช่วงบนของท่านเนี่ยจะลักษณะกว้างขึ้นนะ เราดูด้านข้างเป็นไงครับ นี่คือด้านข้าง ด้านข้างพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย เราต้องให้ความสำคัญเหมือนกับด้านหน้าด้านหลังเลยนะเพื่อนๆ พิมพ์ใหญ่ เจตบัวตูม ปกโพ ฐานแซม แล้วก็เจดีย์ นะห้าพิมพ์หลักๆที่ท่านทำ นะพิมพ์เจดีย์ เรียกว่า สร้างเป็นอนุสรณ์เป็นสัญลักษณ์ของพระธรรม ปกโพก็เหมือนพระธรรมคำสั่งสอน ที่เป็นพระวินัยนะให้เราได้ศึกษาเล่าเรียนนะ ฐานแซมเนี่ยก็คือศีลสมาธิปัญญาซ่อมแซมทนุบำรุงสืบทอด พระศาสนาท่านว่าอย่างนั้นนะครับเจดีย์ปกโพแล้วก็ฐานแซม แล้วก็มา พิมพ์ เรียกว่าเป็นพิมพ์ฐานแซมเนี่ย ฐานแซม เมื่อเราเห็นปกโพแล้วเห็นเจดีย์แล้ว นะ แล้วก็มาพิมพ์ ฐานแซมซ่อมแซมทนุบำรุงพุทธศาสนา นะครับ แล้วก็เกศบัวตูม เกศบัวตูมเนี่ยก็จะบ่งบอกถึง การดำรงอยู่ เรียกว่าเป็นผู้ที่ มีข้อวัดปฏิบัติงามดัง ดอกบัวที่ถวายพระพุทธเจ้านะเพื่อนๆสี่แล้วนะ1ฐานแซม2ปกโพ3พิมพ์เจดีย์ นะ พิมพ์เจดีย์ แล้วก็5ก็คือพิมพ์ใหญ่เพื่อนๆที่เรามักจะเรียกคุ้นเคยกันแหละครับ1พิมพ์ใหญ่2พิมพ์ฐานแซม3พิมพ์ ปกโพ นะ4เกศบัวตูม4เกศบัวตูม นะครับ เมื่อมีปกโพแล้วก็มีเกศบัวตูมแล้วก็มีเจดีย์แล้วก็มีฐานแซมแล้วก็มีพิมพ์ใหญ่5เพื่อนๆนะ5ที่เป็นพิมพ์ใหญ่ๆเลยนะ ของวัดระฆังนะครับ ฟังอีกรอบนะครับ พิมพ์ใหญ่ พิมพ์เจดีย์ พิมพ์ปกโพพิมพ์ฐานแซมแล้วก็พิมพ์เกศบัวตูม ส่วนสีของท่านก็จะเป็นแบบ หลากหลายสีสีเนี่ยเป็นภาษาไทยเป็นภาษาบาลีก็วรรณะนะสีหรือผิวพรรณนะ สีน้ำนมสีจำปีสีงาช้างสีดินดิบสีน้ำข้าว สีก้านมะลิแห้งสีขี้เถ้าสีลานสีมะกอกสุกสีช็อกโกแลตอ่อนๆสีพิกุลแห้งสี เหลืองขมิ้นเหลืองฟักทองสีมันปูสีแตกลายกระนกปลอด แตกลายสังคโรค นะแตกรากผักชีแตกลายงา นะ วรรณะท่านก็จะคลุกเคล้า ต่างกันไป ดินโป่งเหลืองหินศิลาสกุลหินแร่ทอง ผงพุทธคุณผงมหาราชผงปัตมังผงอิติเจผงตีนิสิงเห ดินโป่งเหลืองหินศิลาสกุลหินแร่ทองดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่าดินเจ็ดท่าดินเจ็ดสะดินหลักเมือง นะครับ อย่างองค์เนี้ย ดังเราเห็นเมื่อกี้พ่อใหญ่มาบอกไปแล้วอย่างพระอุระท่านนี่เหมือนลากฟัน นั่งขัดสมาธิเพชรนะเพื่อนๆเนี่ยเราดู ฐานหมอนรองสิงห์เนี่ยเป็นร่องตรงกลางแล้วก็จะมีเส้นแซมขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆเส้นแซมขึ้นมา องค์นี้จะออกแดงอมชมพูนิดๆนะ ซึ่งเป็นพระที่หายากนะที่มีลักษณะ แดงอมชมพูนิดๆเนี่ยเพื่อนๆเดี๋ยวเรามา ดูกล้องขยายกันเลยนะให้เพื่อนๆได้ดูอย่างองค์เนี้ยสีดินดิบนะเพื่อนๆนี่สีวันณะท่านสีดินดิบเพื่อนๆดูขอบข้างด้านบนสิครับ ขอบข้างด้านข้างเห็นไหมครับด้านข้าง เห็นไหมครับเนี่ยความงาม ดูพระแท้เนี่ย พระแท้ดูง่ายนะเพื่อนๆพระแท้ดูง่าย ดูไม่ยากนะพระแท้ แต่ที่ดูยากก็คือพระที่แบบ ดูแล้วเนี่ย ไม่ขาดนะเพื่อนๆพระแท้เนี่ย ดูแล้วนี่ดูง่ายไม่หักไม่ขาดไม่สึกหรอ ไม่เป็นหลุมเป็นบ่อที่จนแบบน่าเกลียด ดูแล้วเป็นธรรมชาติเอาง่ายๆเพื่อนๆ นะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูไปพร้อมกันนะครับพวกนี้ พระแท้เนี่ยแท้ที่องค์พระนะครับ ไม่ใช่ว่าแท้ที่ว่าใครเป็นคนถือพระ เรามาดูกันแบบ ใกล้ๆให้เพื่อนๆได้เห็นนะ นี่คือพระพักตร์ท่านนะครับ เป็นพระพักตร์ที่ มีความงามที่ลงตัว เพื่อนๆดูโคนเกศท่านนะ เกศสะบัดพลิ้ว ปลายงามจดจ่อที่ ซุ้มระฆัง เหลืองอมชมพูแดงอมชมพูเนี่ย คลาสสิกไหมครับเนี่ย เป็นไงเพื่อนๆเนี่ยความงาม คลาสสิกมากเลยนะครับ เราจะเห็นเป็นลักษณะเหมือนกับเม็ดหยกนะเพื่อนๆนี่ เห็นไหมครับ องค์นี้เป็นองค์ฐานแซมนะเพื่อนๆเนี่ยคล้ายกับเม็ดหยกนะแล้วก็จะมี เนี่ยดูคลื่นดูความย่นดูความยุบ ของด้านในซุ้มระฆังเห็นไหมครับ อย่างเงี้ย คือเขาไม่เรียบตึงนะเพื่อนๆ เขาก็จะเนี่ยขยุกขยิกขแยกขย่นออกมาอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ ทำให้เราได้เห็น ความเป็นธรรมชาติของท่านอย่างนี้นะครับ เนี่ยดูก้อนมวลสาร รอบขอบก้อนมวลสารเขาก็จะไม่เรียบตึงนะเขาก็จะรอยปีแยกอย่างนี้นะครับ องค์นี้บอกก่อนนะครับฐานแซมนะครับองค์นี้ เพื่อนๆเห็นไหมครับ ก้อนมวลสารของเขา ขัดสมาธิเพชร ดูผิวดูวรรณะท่านนะ ดูความงาม เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูไปพร้อมกันนะครับ เนี่ย เราก็จะเห็นด้านข้างเห็นไหมครับ ด้านใน นี่แหละเขาเรียกว่าแตกรากผักชีเพื่อนๆดูนะครับ ถ้าใครติดตามพระเยมหามาเนี่ย พระเยมหาเคยเอารากผักชีมาให้เพื่อนๆได้ดูเลยนะครับ รากผักชีเป็นยังไง เห็นไหมครับนี่ความงามของท่าน ดูแล้วมหัศจรรย์นะครับองค์นี้ เนี่ยดูความฉ่ำนะเพื่อนๆดูความฉ่ำของท่าน ให้เพื่อนๆได้ดูด้านหลังนะ ดูด้านหน้าแล้วก็ดูด้านหลัง เนี่ย ดูรอยปูไตนะครับรอยปูไต รอยหนอนด้น ก้อนมวลสารก้อนผงพุทธคุณ เนี่ยรอยปูไตนะ เล็กๆนี่ไหมครับ รอยปูไตนี่ ขยุกขยิกเนี่ยขยแยกขยนออกมาอย่างนี้นะ ความงามของท่านนะ ความงามของพระ สมเด็จ ที่ควรจะเป็นนะเพื่อนๆเรามาดูด้านข้างดูอย่างนี้นะครับดูคลาสสิกไหมครับอย่างเงี้ย แตกรากผักชี นะ ท่านเรียกว่าแตกรากผักชีนะเพื่อนๆเห็นไหมครับรากผักชี รูเล็กรูน้อยผุดขึ้นมาให้เราเห็นเลยนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูแบบใกล้ๆกันอีกทีหนึ่งนะครับ ดูกันแบบใกล้ๆนะเพื่อนๆดูความฉ่ำ ความฉ่ำด้วยน้ำมันตังอิวนะ เพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ยความงามของท่าน ฉ่ำนวลเลยทีเดียว นี่คือซุ้มระฆังหรือว่าซุ้มเรือนแก้วนะเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆได้ดูเม็ดหยกนะเนี่ย เจอสักหนึ่งเม็ดนี้ก็ บรรยาย ได้เป็น ล้านล้านคำแล้วนะ องค์อย่างเงี้ยเพื่อนๆดูการแตกนะ เนี่ยก้อนผงพุทธคุณนะเพื่อนๆชัดเจนไหมครับนี่ก้อนผงพุทธคุณ นี่คือเม็ดหยกอย่างเงี้ย แล้วก็ดูความเป็นธรรมชาติของท่านนะครับ ไม่เหมือนคนที่จะเอามาใส่ไม่ประดิษฐ์ประดอยทุกอย่างเกิดขึ้นแบบธรรมชาติ เนี่ยดูด้านในพระนะ อย่างเงี้ยเนื้อท่านเนี่ย ที่ฉ่ำเนื้อฉ่ำน้ำมันตังอิ้วอ่ะเพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่คือพระอุระหน้าอกท่านนะ เนี่ยเราเห็นเป็น เม็ดพระธาตุ ดูสิครับ เม็ดแดง เรามาดู ด้านข้างกันนะ ดูด้านข้างท่านสิครับเพื่อนๆ แต่ เรายังเห็นเส้นพุทธคุณ โบราณท่านว่าอย่างนั้นนะเส้นพุทธคุณ นี่คือด้านข้างนะครับ เม็ดแดง เพื่อนๆเห็นใช่ไหมครับเม็ดแดง เนี่ยนี่คือเศษอิฐพระซุ้มกอกำแพงนะเพื่อนๆเนี่ย นะครับ เพื่อนๆดูเม็ดแดงเม็ดนี้นะครับ เศษอิฐพระซุ้มก่อกำแพงนะครับ นี่คือความงามของท่านนะเพื่อนๆ เราดูไปพร้อมกันอย่างนี้เลยนะครับ ด้านข้างของท่าน เนี่ยดูเม็ดแดงสิครับ เศษอิฐพระซุ้มก่อกำแพงนะครับเนี่ย เราดูทุกข้างนะ ข้างบนข้างล่างด้านข้าง เนี่ยเพื่อนๆดูสิครับ นี่คือด้านข้างขอบล่างท่านนะครับ เป็นไงครับเพื่อนๆดูแล้ว เรามาดูด้านหลังกันนะครับ ดูเม็ดแดง ความเป็นธรรมชาตินะเพื่อนๆ เม็ดแดงในก้อนผงพุทธคุณ ในลักษณะการแตกรากผักชี เป็นมาอย่างนี้นะแตกรากผักชี เราก็จะเห็นเป็น เม็ดพระธาตุนะ ใสเป็นหินเลยนะเพื่อนๆ เม็ดเหล็กไหลไฟดำ เพื่อนๆดูนะ เม็ดเหล็กไหลไฟดำเนี่ยเราจะเห็น แคลไซต์อนาโคไนเนี่ยเขาขยับขยายขึ้นปกคลุมเต็มแล้วนะ อีกไม่กี่สิบปีข้างหน้าเนี่ยเขาก็จะปกคลุมก้อนนี้หมดแล้วนะ ดูแล้วมหัศจรรย์นะเพื่อนๆ ความงามคลาสสิกของท่านเนี่ยอย่างนี้นะครับก้อนเนี้ย เราจะเห็น แคลไซต์อนาโคไนเนี่ยขึ้นปกคลุมเม็ดดำเม็ดนี้แล้วนะครับ ขณะเดียวกันเราก็จะเห็นเป็นรากผักชีแตกออกมา ความงามของท่านนะ เพื่อนๆดูองค์นี้แล้วเป็นไงบ้างครับ ถูกอกถูกใจก็อย่าลืมนะฝาก กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ